นี่ครับนะ เป็นชุดนี้นะครับชุดของนินจาอันนี้เนาะฮัลโหลเจ้าโจกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านมาอยู่กับคอยบาเวสจากช่องสายแจกห้าหนึ่งเนาะช่อง S SJ สายแจกห้าหนึ่งนะครับเออลืมลืมลืมนะครับ คือตอนนี้นะครับเอ่อเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ แล้วก็ใส่โลโก้ช่องใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถ้าใครเห็นแล้วก็อย่าตกใจนะครับ ว่านี่คือช่องใครนะครับ นี่คือช่องสายแจกเหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยนทั้งชื่อช่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งรูปด้วยเด้อนะท่านผู้ชมนะเออนะครับ ก็เอาเป็นว่า อย่าลืมนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าเจอนะครับนะ เอ่อวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับท่านผู้ชมนะครับ กิจกรรมนี้ก็เคยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมเอ่อ ส่วนทาง เกี่ยวกับชุดทรชนอะไรประมาณนั้นนะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็นี่อย่าลืมนะครับไอ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ วันนี้ เราลงเล่นให้ครบตามจำนวนนะครับสามสิบนาทีได้หนึ่งกล่องนะครับหกสิบนาทีได้สองกล่อง แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีได้สามแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบได้สี่กล่องนะครับ ทั้งหมดก็ รวมๆแล้ว สิบกล่องเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ จะมีเอ่อเนี่ยครับโทเค็นนะครับทรชนนะครับ ทางชุดของผู้หญิงเนี่ยครับนะ เป็นเชดนินจาทรชนเกาะสวรรค์นะครับ หญิงนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็ โทเค็นนี้นะครับ เราต้องเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ โอ้ยชุดอย่างสวยเลยครับ มีเซตบนด้วย เซตล่าง ของใครวะเนี่ยพี่ กิเฟลกิเฟล ชุดกิเฟลเหรอ แล้วก็มีกระเป๋ามีอันนี้ด้วยนะครับ โอ้โหโทเค็น ถ้าโทเค็นใครยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ชุดนี้กลับมาให้แลกนะสำหรับคนที่ แลกไม่ทันนะครับ บางคนแลกไม่ทันนะหาโทเค็นมาแล้ว แต่ว่ายังแลกไม่ทันยังไม่แลกก็มีนะครับท่านผู้ชม ก็เอามาแลกกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า ผมแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โทเค็นนี้ก็คือโทเค็นของ ของเก่าที่เราเคยได้มาท่านผู้ชมจำได้ไหมกิจกรรมนี้เคยมาแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นชุดนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไป เอาไปดูชุดนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เป็นชุดของ นินจานะครับนะ เป็นชุดของนินจาเลยนะครับ น่าจะไม่มีนะ มีอันนี้หรือเปล่าวะ ไม่น่ามีนะ <laughs> น่ากลัวเกินไปนะครับ เป็นชุดของนินจาเลยนะครับ นี่ครับเป็นชุดนี้นะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้นะครับนะ แล้วก็เป็น โอ้ยอากาศเย็นดีนะ นี่ครับนะ เป็นชุดนี้นะครับชุดของนินจาอันนี้เนาะท่านผู้ชมนะครับ ก็ ถ้าใครอยากได้เนาะก็ เอาเหรียญโทเค็นเก่านะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็คือไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่มีเหรียญโทเค็นนี้อยู่แล้วนะครับ ถึงจะได้นะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เพชรผมมีร้อย
Let's warm up.
ห้าสิบเจ็ดเพชรนะครับ คือผมมีบางอย่างที่ผมอยากได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มดูนะครับว่าผมจะได้อะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าผมมีเท่าไหร่นะครับ โอ้ย มีแค่เดียวเหรอ อันเดียวแลกไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อันเดียวแลกไม่ได้ เราจะไปสุ่มอะไรดีเนาะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อืม โอเคนะครับ ชุดนี้สวยไหม สวยไหมครับท่านผู้ชม
Let's warm up.
ก็สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีนี่นะครับ ทางด้านร้านค้าของเรานะครับ ร้านค้าของเราเนี่ยจะมีนี่นะครับ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในราคา สิบสอง เพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมจะจัดไปเลยนะครับ สองกล่องนะครับ โอ้โห ราคาถูก โคตรถูกเลยครับ อ้าว ซื้อได้กล่องเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เปิดออกมาถาวรแล้วผมโชคดีครับ <laughs> ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอาก็เอานะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็ถือว่าสุดจัดนะครับ ส่วนทางด้าน เอ เค ขาวนะครับ ก็ลดมาจาก หกสิบ เหลือ สามสิบหก นะครับ ก็จัดไปเลยครับ ซื้อได้สองกล่องเนาะ เออ จัดไปเลยครับ เจ็ดสิบ กว่าเพชร โอ้โห สามวันรัวๆเลยครับ สรุป หก วันนะครับ ผมเสียไป เจ็ดสิบ เพชร ได้ ได้สามวันดีกว่า ดีกว่าสุ่ม หกสิบ เพชร และได้วันเดียวนะครับ อื้อหือ คุ้มนะ ก็คุ้มอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสกินปืนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ ยังไม่มีนะครับ แม่นยำแล้วก็เจาะเกาะสองนะครับ บอกว่าแรงนะครับ ได้ข่าวมาว่าแรงมากนะครับ แต่ว่า อืม ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เล่นดีกว่านะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ลงไปเล่นเอาสกินปืนกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้มาแบบฟรีๆนะครับ สายฟรีนะครับ แบบไม่ต้องเติมนะครับ เนี่ยนะครับ ยังเหลืออีกฟาร์มาสนะครับ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ สายฟรีต้องทำภารกิจนี้นะครับ เพื่อจะเอาสกินปืนนี้มาเล่นนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ คือโทเค็นวันนี้นะครับ ผมเข้าไปดูแล้วมันไม่มีนะครับในร้านค้า ก็คือที่รู้ๆมาก็น่าจะเป็นของเก่านะครับ เอาของเก่ามาแลกนะครับ ของที่มีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ก็ยังไม่ไปนะครับ ส่วนไอซ์วอลนี้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าเหรียญน่ะ เหรียญสีแดงๆอะหายนะครับ กิจกรรมนั้นออกไปแล้วนะครับ ก็เลยหาไม่ได้ครับ ไม่มีครับ ส่วนกระทะนี้ผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถาวรนะ ผมมีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สกินรถนี้ก็มีแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มี กระเป๋านี้ก็ยังไม่มีเหรอ อืมอะไรประมาณนั้นครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าดราม่ากันนะครับเพราะว่า แรกๆผมก็ ว่าจะพาไปหาโทเค็นนะครับอันนี้ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าโทเค็นนะครับ เอ่อหาไม่ได้นะครับก็คือเอาของเก่ามาแลกนะครับถ้าเกิดว่า ใครไม่มีนะครับก็คือไม่ได้นะครับอย่าดราม่ากันนะครับอย่าว่าผมนะครับนะผมก็แค่บอกความจริงนะครับเพราะว่า มันหาไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับบ๊ายบาย สำหรับคนที่อยากเข้าแคนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้แคนว่างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ นี่ครับผมมีที่ปรึกษาไว้รองรับคนเข้าแคนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ แคนผมนี่ว่างเยอะนะครับตอนนี้มีสามสิบเก้าคนแสดงว่าขาดไปอยู่สิบเอ็ดคนนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ก็ถ้าใครอยากเข้าก็ ขอคนอยู่นานๆนะครับ ขอคนที่ว่าอยู่นานๆนะครับ คนไหนที่อยู่ไม่นานก็โดนเตะออกนะครับคนไหนที่ทำตามกฎไม่ได้ก็โดนเตะออก จากแคนนะครับนะ ถ้าคิดว่าตัวเองทำตามกฎกติกาตัวเอง ตัวเองทำตามกฎกติกาของแคนไม่ได้นะครับไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับนะ รับคนที่ทำตามกฎกติกาแคนให้ได้แล้วก็ รับคนที่อยากอยู่กับผมนานๆและช่วยกันปั๊ม ทัวร์นาเมนต์แคนวันศุกร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าแคนเราเนี่ยจะได้เอ่อ มีประสิทธิภาพ นะครับ ก็คือ เลเวลแคนมันก็มันก็ตันแล้วนะเลเวลสี่นะครับ เราก็จะได้ของพวกนี้ครับ มากเพิ่มขึ้นนะครับนะ เวลาเรารับของนะครับ ช่วยกันปั๊มหน่อยนะครับนะ คนตั้ง สามสี่สิบ คนเนี่ยครับปั๊มแคน วันศุกร์แค่วันเดียวเนี่ยไม่ถึง สามสี่ พันเลยทุกวันนี้นะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ยี่สิบเจ็ดคนนะครับปั๊มแคนได้ สี่พัน กว่า สุดจัดครับเมื่อก่อนนะครับเป็นเปรียบเทียบเมื่อก่อนนะนะครับแต่ตอนนี้ก็เอ่อไม่แน่ใจว่าคนมาใหม่เนี่ยเขา ยังไงครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กฎของแคนนะครับเข้าแคนมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไม่ขยันเล่นนะครับคืออย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าผมเตะออกได้ผมเตะออกเลยนะเนี่ยเนี่ยคือออกได้แล้ว หนึ่งวันเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับต้องร้อยขึ้นนะครับ ถ้าใครเข้าหนึ่งวันแล้วต่ำกว่าร้อยเนี่ย ผมเตะออกแบบนี้นะครับนี่ครับ ถ้าใครไม่อยากโดนเตะนะครับ ก็ทำตามกฎกติกาแคนให้ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็คือคนไม่ขยันเล่นนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ไม่ on สองวันบินนะครับ วันศุกร์ไม่เล่นก็บินด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับตามนั้นนะครับกฎกติกาของแคน เอส เจ ดาวสายแจกนะครับท่านผู้ชมนะฮะถามว่าเคร่งไหม กดดันไหมก็อันนี้แล้วแต่นะครับคิดพิจารณาเอาเองนะครับ ก็ ผมไม่ได้ test เข้า clan นะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ เข้า clan นะครับ แล้วก็ ยู ไอ ดี แคนนะครับ ยู ไอ ดี แคนอยู่อย่างนี้ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามแปดแปดสองเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เข้ามาได้ครับ ต้องการคนอยู่นานและต้องการคนเล่น ทุกวัน นะครับ แต่ห้ามเล่นโซนพีสไตล์วันศุกร์นะครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยนะครับนะ โอเคช่วยกันปั๊มทัวร์นาเมนต์แคนวันศุกร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย